สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวเขาใหญ่ค่ะ สองวันหนึ่งคืนนะคะ หลักๆเลยเนี่ยเราก็จะไปหาสเต็กกิน มีคนอยากกินสเต็กค่ะที่สตูเดอร์ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสเต็กที่ดีที่สุดในเขาใหญ่ค่ะ ก็เลยมาลองกัน
ท่านสั่งอะไรไปบ้างนะ
สั่งสเต็กคอหมูย่างแดดเดียวจิ้มแจ่วแล้วก็
มีสลัดอะไรไหม
คลาสสิกซีซ่าสลัด ใช่ปะคะอันนี้อันนี้ใช่ไหมเนาะอ่า
ก็ตามสไตล์ร้านสเต็กนะคะ จะมีขนมปังครัวซอง แล้วก็เนย เรียกน้ำย่อยกันนิดนึงค่ะ แต่จะบอกว่าดิฉันน่ะกินน้อย เจอขนมปังเข้าไปจะอิ่มเฉยค่ะ เขาบอกว่าสเต็กคอหมูย่างจิ้มแจ่วนี้อร่อยมาก ก็มาถึงเมนูไฮไลท์นะคะ มาร้านนี้ก็ต้องกินสเต็กเนาะ ดูรีวิวมากะว่าจะมาสั่งโทมาฮอคค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่มี ก็เลยสั่งเป็นอันนี้มาแทน ซึ่งจำชื่อเมนูไม่ได้นะคะ ก็เราเป็นสายไม่กินเนื้อเนาะ แต่ก็ลองชิมได้นิดหน่อย อร่อยดีค่ะ อร่อยเลยแหละ
เป็นไง ความสุกระดับมีเดียม นุ่มมาก ลืมไปแล้วว่าเรียกว่าอะไร แต่ ร้อยกรัมละแปดร้อยมั้งอืมอันนี้สามร้อยกรัม
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายนอกร้านนะคะ มีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor เราว่าที่นี่เหมาะกับการมากินกันตอนเย็นค่ะ แล้วก็มาดื่มไวน์นะคะ กินสเต็กไปด้วย ฟังดนตรีสดไปด้วย โอ้โห ฟินน่าดูเลยค่ะ
เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร เมื่อสักครู่นี้ทำอะไรมาเป็นยังไงสเต็กกินอะไรไปก็ยังจำชื่อเมนูไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้อืม
เป็นไงเรื่องมันละลายในปากนะนี่ไม่กินเนื้อนะก็แบบเออว่ะ
สามร้อยกรัมพันสี่
พันสี่
เออ มันเป็นไม่รู้ส่วนไหนของ วัวแหละอืมอาจจะเป็นตับอ่อนมั้ง
ใหญ่จริงอลังการจริง
ตับอ่อน บึ้มเลยบึ้ม
กินอิ่มๆจุกๆ แล้วก็แวะไหว้พระหลวงพ่อทวดที่ใหญ่ที่สุดในเขาใหญ่กันแป๊บหนึ่งค่ะ จากนั้นเนี่ยฝนก็ตกกระหน่ำเลย เราก็เลยต้องรีบไปต่อค่ะ
ตรงนี้คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะ ไหว้แล้วนิดนึงแล้วตรงนี้ก็ เราจะเข้าสู่พื้นที่มรดกโลกแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เขียนว่า น้ำตกเหวนรก ปิดนะคะ
แล้วเหวสุวัสด์ปิดไหม
ไม่ทันได้อ๋อไม่ไม่ได้เขียนแต่เขียนว่าผาเดียวดายกับน้ำตกเหวนรกอะปิดตั้งแต่วันไหนจะไม่ได้แต่ถึงวันนี้แหละสามสิบกันยา เดี๋ยวเปิดพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยมาเที่ยว <laughs> นั่นมันเป็นหน้าน้ำแหละเขาก็เลยปิด อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกครับผม
ก็ถือว่าเป็นรถทริปนะคะที่ขับรถชมวิวเขาใหญ่ค่ะ ขึ้นจากฝั่งถนนธนรัตน์นะคะ แล้วก็จะผ่าเขาใหญ่นี่แหละมาลงอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เราก็แวะศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแป๊บหนึ่งค่ะ ที่นี่นะคะถ้าพอมีเวลาเนี่ยก็สามารถ เดินชมเขาเรียกว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ผ่านสะพานแกว่งๆเนี่ยนะคะ เข้าไปได้ใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็จบแล้ว แต่ว่าเราก็มาสุดแค่นี้ทุกทีเลยไม่ว่าจะมาสักกี่ครั้งก็สุดตรงนี้แหละค่ะ มาถึงแล้วค่ะ โรงแรม PRY1 นะคะ อันนี้ตั้งใจมากๆเลยที่จะมานอนที่นี่ ก็จะเห็นว่าโรงแรมนี้อยู่ปากทางเข้าเขาใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าเป็นฝั่งปราจีนค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทัวร์โรงแรมแบบรอบๆเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ โรงแรม PRY1 เนี่ยนะคะ เป็นโรงแรมที่รีโนเวทจากโรงแรมเก่า อายุเกือบ สามสิบ ปี โดยทายาทรุ่นลูก ที่มีความคิดว่าอยากทำโรงแรมที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรักสุขภาพค่ะ โดยออกแบบให้สามารถปั่นจักรยานนะคะ ขึ้นมาเก็บที่ห้องได้ อารมณ์เหมือนโรงแรมโอโนมิจิยูทูที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ ตอนเราหาโรงแรมที่เขาใหญ่อะนะคะ เราก็ค้นคำว่าโรงแรมปั่นจักรยาน โรงแรม PRY1 เนี่ยก็ขึ้นมาใน list เลยค่ะ พออ่านรีวิวและคอนเซปต์ของโรงแรมก็กดจองโดยไม่ลังเลจ้ะ และมาซ้ำสองครั้งในเดือนเดียว เออ ขนาดนั้นเลย ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ จะมีรีวิวห้องแบบ Family หรือว่าเรียกว่า dorm นะคะ ให้ดูแบบสั้นๆค่ะ ก็เดี๋ยวดูรีวิวห้องพักแบบ Standard Twin Bed กันก่อนนะคะ รอบนี้เราจองแบบกระชั้นชิดมาก อีกสองวันจะมาจองเลย ก็เลยได้ห้องนี้นะคะ เหมือนจะเป็นห้องสุดท้ายด้วยแหละ ห้องนี้นะคะ ราคาปกติ หนึ่ง คืน เจ็ดพัน บาทนะคะ มีอาหารเช้าด้วย แต่ว่าตอนที่เราจองมาค่ะ เราได้โปรนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามพันห้าร้อย บาทต่อคืนค่ะ ตรงซ้ายมือเนี่ยนะคะ ก็คือทางปั่นจักรยานขึ้นห้องนะคะ แล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำยาว ห้าสิบ เมตร มาตรฐานโอลิมปิกด้วย แล้วก็ถ้าใครสายวิ่งก็วิ่งได้รอบโรงแรมเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ โรงแรมยังมีจักรยานให้ยืมปั่นด้วยนะ เออ เป็นโตเกียวไบค์ เฮ้ย ดีงามอ่ะ เอาล่ะ ถึงเวลาโชว์ของ ดูสภาพชุดนี้ไม่ได้อำนวยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาจักรยานเจ้าบรอมตันน้องใหม่ไปปั่นรอบๆโรงแรมค่ะ สภาพนี่แบบ อะไรกันคะคุณ กระโปรงกระโปรงใส่ทำไมก่อน กว่าจะกางจะพับได้เองนี่เล่นเอาเหงื่อแตกอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยถนัดแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงแต่ก็พยายามค่ะไม่ได้ ดิฉันจะต้องปั่นเจ้าบรอมตันไปได้ทุกที่ให้ได้นะคะ มาฝึกที่นี่ก่อนค่ะ วันหนึ่งเนี่ย เราอยากจะพาน้องไปปั่นรอบฟูจิ เออ ทำได้เปล่าไม่รู้ แต่เป็น bucket list เออ เอาสิ เนินหอมคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่หน้าโรงแรมเลย พื้นที่เชื่อมโยงกันค่ะ นักปั่นก็รู้จักกันดีค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นคาเฟ่สำหรับคนปั่นจักรยานแถบๆเขาใหญ่นี่ที่ก่อนจะขึ้นไปในเขาใหญ่เนี่ยก็จะต้องแวะ หรือว่าลงมาก็แวะ เอ่อ เติมลม ล้างล้อล้างรถล้างตัวได้เลยนะคะ ที่นี่ ก็จะมีนักปั่นมากันเยอะเลยค่ะ โดนกาแฟเป็นหนึ่งกลุ่มแล้วก็สำรวจโรงแรมต่อค่ะ ที่นี่แยกเป็นสัดส่วนดีจริงๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ห้องสมุดนะคะ เขาจะแยกไปอีกอาคารหนึ่ง มีที่นั่งที่นอนเล่นนะคะ ทั้ง outdoor แล้วก็ห้องอ่านหนังสือที่สามารถยืมหนังสือไปอ่านได้ด้วยค่ะ แล้วก็ทางโรงแรมอะค่ะ ก็จะมีกิจกรรมที่ทำที่นี่นะคะ ทุกเย็นวันเสาร์หรือไงเนี่ยค่ะ อย่างวันที่เราไปอะ ก็มีฉายหนังกลางแปลงนะ เป็นเรื่องโปเนียวของค่ายจิบลิค่ะ ก็ฉายที่นี่แหละค่ะ คือเหมือนว่าเวลามันจะหมดแล้วอะค่ะ ต้องรีบทำกิจกรรมสุดฤทธิ์ ก็เลยเอาจักรยานมาปั่นอีกรอบนึงนะคะ พอดีว่าเอามาสองคันก็ไม่ต้องยืมจักรยานของโรงแรม ทีนี้ปั่นมาถึงข้างหน้าโรงแรมเลยจ้ะ มาที่นี่แล้วก็ไม่ต้องไปไหนนะคะ เพราะว่าโรงแรมอยู่กลางป่าค่ะ ออกไปก็อีกสิบกิโลนะคะ เจอเจอเซเว่น เพราะฉะนั้นถ้าหิวเนี่ย ที่โรงแรมเขาก็มีร้านอาหารนะคะ ชื่อว่าวาย่านะคะ ก็มีเมนูที่หลากหลาย อย่างเรานี่กินมาแบบจุกแล้วว่าตอนกลางวันเราก็เลยสั่งมานิดๆหน่อยๆค่ะ ข้าวจานนึง แล้วก็ยำปลาแซลมอนดูสุขภาพสุขภาพมากๆเลยค่ะ จบวันแรกจ้ะ ฟินมากๆเลย เป็นโรงแรมที่ถูกชะตาสุดๆ ชอบอะไรแบบนี้ค่ะ สงบไม่พลุกพล่าน มีทุกอย่างครบในโรงแรม อยู่ยาวๆใช้ Facility ให้เต็มที่ไปเลยค่ะ แนะนำแนะนำเช้านี้แยกย้ายค่ะ คนหนึ่งเขาปั่นขึ้นเขาใหญ่ค่ะ ส่วนอีชั้นนั้นก็ปั่นอยู่รอบๆโรงแรมเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเก็บบรรยากาศรอบๆโรงแรมที่เราปั่นเช้านี้มาฝากกันค่ะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกินบุฟเฟ่ของโรงแรมกันนะคะ อันนี้ก็รวมอยู่ในค่าที่พักแล้วด้วยค่ะ อาหารเช้าของโรงแรมเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็มีทั้งสลัด มีต้มเลือดหมูด้วยเราชอบมากเลย อร่อยมาก แล้วก็มีอาหารไทยด้วยนะคะ มีแล้วก็มีพวกไข่ดาว อาหารแบบ American breakfast นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือโรงแรมเขามีเป็นแบบกาแฟสดอะค่ะ เป็นเครื่องเอสเปรสโซ่ชงสั่งได้นะคะ ก็รวมกาแฟไปด้วยแบบจะสั่งเมนูไหนก็ได้ ลาเต้ คาปูชิโน่ อะไรตามใจเลย ดีมากเลยอะ ชอบชอบยังค่ะ ยังไม่ถึงเวลาเช็คเอาท์ก็ไปกันยาวๆค่ะ กินอิ่มแล้วก็มาปั่นจักรยานต่อนะคะ ที่นี่เนี่ยมีสวนให้ปั่นจักรยานวนๆรอบโรงแรมหลายที่มากเลย เพลินทีเดียวเชียวพอดีจักรยานอีกคันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ ยางแตก เราก็เลยยืมจักรยานของโรงแรมมาปั่นค่ะ เป็นโตเกียวไบค์ เพิ่งรู้ว่ามันปั่นดีมาก นิ่ม แล้วก็มันเหมือนจะหนักนะ แต่มันไม่หนัก เออ มันมีเกียร์ด้วยแหละ ดีมากเลยอะ ปั่นเพลิน เหมือนจะจบแต่ยังไม่จบจ้ะ เพราะอีกสองอาทิตย์ต่อมาเรามาซ้ำที่นี่อีกรอบหนึ่งนะคะ ด้วยความติดใจก็เลยพาทั้งบ้านเลยค่ะมาพักผ่อนกันที่นี่ มากันทั้งหมด แปด คนก็เลยจำเป็นที่จะต้องจองห้องแบบ Family ห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้เนี่ยนอนได้จริงๆ สี่ คน แต่ว่าเราก็เสริมเตียงอีกเตียงหนึ่งเป็น เป็น ห้า คน พอเปิดประตูเข้าไปทางซ้ายขวาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำเก็บของอย่างห้องขวาเนี่ย ก็จะวางพวกชากาแฟถ้วยต่างๆไว้นะคะ มีตู้เย็นอยู่ข้างล่าง ส่วนทางซ้ายก็จะเป็นอ่างล้างหน้าซึ่งมีสองอ่างเลยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำสองห้องเลยนะคะ ห้องนี้มีที่ผ้าเช็ดตัวแล้วก็แขวนเสื้อ นี่ก็คือห้องภาพรวมนะคะ นอนได้ห้าคนนะ มีเตียงเสริมหนึ่งเตียง ใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ใหญ่มากเลย สบายๆนะคะ กว้างๆ แล้วก็ระเบียงเปิดออกไปก็จะเป็นระเบียงที่กว้างนะคะ ได้วิวเขาใหญ่แบบ เทควิวเต็มที่นะ มีเก้าอี้ดูวิวโซฟงโซฟา มาถึงก็เมฆมารอเลยจ้ะรอบนี้เราเอา Insta สามหกศูนย์ มาด้วยค่ะ ก็เลยจะถ่ายแบบ long shot นะคะ ปั่นจักรยานจากห้องที่พักเนี่ยไปสำรวจรอบๆโรงแรมค่ะ ไปดูกัน และด้วยความที่เดือนนี้เป็นเดือนตุลานะคะ เดือนแห่งฮาโลวีน โรงแรมเขาก็เลยตกแต่งด้วยน้องผีน่ารักน่ารักนะคะ เกาะตามมุมนั้นมุมนี้ เราก็มาใช้ห้องสมุดเนี่ยบ่อยมาก <laughs> ใช้ทำอะไร นั่นแหละค่ะ ตามที่เห็นค่ะ วันที่เรามาพักเนี่ยนะคะ เป็นวันจันทร์กับวันอังคารค่ะ ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าอาหารเช้าจะเป็นแบบเป็นเซตๆนะคะ แต่พอดีว่าเออก็มีแขกพอสมควร เขาก็เลยทำเป็นบุฟเฟ่ค่ะ แล้วก็ทริปนี้เนี่ยเป็นทริปครอบครัวเนาะ เด็กปิดเทอมแล้วก็พาคุณยายค่ะ มาเปิดหูเปิดตา จะได้เห็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้ ไม่อุดอู้อยู่แต่ในบ้าน ก็กินกันอิ่มหนำสำราญค่ะ